ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าเผื่อว่าเราพูดถึงสุภาพบุรุษท่านนี้นะคะโดยมากเนี่ยคนก็จะนึกถึงในภาพของ ธุรกิจบริการนะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราท่านนี้จะมาในอีกบทบาทหนึ่งนะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตวัสดุก่อสร้างนะคะซึ่งก็เป็นผนังนะคะแล้วก็เป็นหลังคาสำเร็จรูปที่สามารถที่จะกันความร้อนได้นะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคือคุณชาติชายโฆษวิสุทธิ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยไอโซวอลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จรัสครับ
สวัสดีค่ะเรียกกันคุณโจอี้นะปกติเราก็จะเจอกันในเรื่องของโรงแรมเรื่องของไก่ย่างอะไรประมาณนี้นะคะที่วันนี้ก็เลยอยากจะถามที่มาที่ไปของการที่คุณโจอี้มาทำธุรกิจที่เป็นไอโซวอลตัวนี้แหละค่ะ
ครับผมครับ ครับ ครับฮะ ครับ วันนี้ปรับโหมดมาเป็นวิศวกร
นั่นน่ะสิ
ครับ <laughs> ก็เป็น เดิมจริงๆ background ผมวิศวะไฟฟ้านะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ทางโรงแรมโคสาก็จะเป็นเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวใหญ่ของคุณพ่อนะที่มีทางคุณอาร่วมกันเป็นเจ้าของส่วนทางโคสากรุ๊ปกรุงเทพนะฮะทางไอโซวอลเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อมาพัฒนานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ทีนี้เห็นบอกว่าเราเริ่มต้นมาเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นมาจากไอโซวอลถูกไหมไม่ใช่จากวอลตัวนี้เริ่มจากอะไรนะคะ
ก็ประมาณ 50 กว่าปีที่แล้ว ครับ เริ่มจาก ของ นั้นทำโรงงานผลิตโฟม expanded polystyrene นะเป็นโฟมขาวอย่างโฟมอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคุณภาพสูงที่อัดแล้วคุณภาพสูง
อืม อ๋อ นี่คือเริ่มตั้งแต่สมัยคุณพ่อประมาณ 50 ปี
ตั้งแต่คุณพ่อ 50 กว่าปีที่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
นะประมาณ 2506อะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นโรงงานผลิตแต่ต้องบอกก่อนโฟมตัวนี้ไม่มี CFC นะครับไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้
อืมค่ะ ค่ะ
reuse ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ ข้อดีของโฟมตัวนี้จริงๆเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับแต่นะฮะก็พัฒนามาก็เป็นฉนวนกันความร้อนซึ่งจะเป็นไส้ของผนังไอโซวอลอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาในเรื่องของธุรกิจโฟมก่อน
ครับ
ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เริ่มธุรกิจโฟมตอนนั้นเหมือนกับเพราะว่าอะไรนะคะเป็นเรื่องของเครื่องเขียนเป็นเรื่องของ
ก็ ฮะได้ทั้งเป็นถ้าแบบ ไม่หนาแน่นมากก็ไปเป็นเครื่องเขียนก็ได้นะครับหรือว่าไปเป็นกล่องที่จะใส่น้ำแข็งใส่ปลาใส่ของแช่แข็งใส่ผักผลไม้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะหรือว่าเป็นแพคเกจจิ้งใส่ตาม ทีวีตู้เย็นนะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะหรือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไส้ของหมวกกันน็อก
ค่ะ
นะครับก็เป็นโฟมเพราะฉะนั้น
เวลาเรานึกถึงโฟมอะนะคุณชาติชายคุณโจอี้เนี่ย
ครับ ครับ
ปกติเราก็นึกถึงโฟมอย่างนี้แหละนึกถึงกระติกน้ำแข็งอะไรพวกนี้แต่ว่าทราบว่ามันมีการพัฒนา
ครับ ครับ
นะคะและสามารถที่จะทำในเรื่องของการก่อสร้างหนักๆได้เลย
ใช่ครับ
มันพัฒนาไปทำอะไรยังไงได้บ้าง
เจ้าโฟมตัวนี้นี่มันมีประโยชน์มากนะฮะทางด้านโครงสร้างเนี่ยฮะสามารถ เอาไปทำคอสะพานได้แทนการตอกเข็มครับฮะ
คอสะพานโฟมเนี่ยนะคะทำคอสะพานอ๋อ
เมื่อประมาณ 15-16 ปีที่แล้วเนี่ยทางเราร่วมกับทางผู้ผลิตวัตถุดิบเราก็ได้เชิญวิศวกรนะครับจากประเทศนอร์เวย์นะที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างสะพานสร้างถนนนะครับมาสัมมนาให้กับทางกรมโยธาและก็กรมทางในเมืองไทยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นโครงการแรกในเมืองไทยที่ใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
expanded polystyrene foam เนี่ยในการทำคอสะพานคือสะพานเดิมจะใช้ชื่อสะพานโครงการสะพานวัดนครอินทร์แต่ปัจจุบันคือสะพานพระราม
อืม อ๋อ
5นะครับที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ ค่ะ
นั่นแหละครับทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานข้ามไปเนี่ยคอสะพานเนี่ยทำจากโฟมจากโรงงานเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ มันทนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับเพราะว่าเราอัดด้วยความหนาแน่นสูงครับก็สามารถรับน้ำหนักได้สบายมากแล้วก็คือหลักการก็คือโฟมเนี่ยถอพอเขาน้อยกว่าหนึ่งยังไงก็ไม่จมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาการทรุดตัว
อืม อืม
นอกจากโฟมที่ไปทำคอสะพานแล้วนะครับการสร้าง อย่างรถไฟฟ้านะหรือว่าฟลายโอเวอร์ที่จะต้องมีคานนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ก็สามารถเนี่ย ทางวิศวะ ทางก็สามารถใช้โฟมเนี่ยเป็นไส้อยู่ข้างในได้ตรงคานด้วยการลดน้ำหนัก
อ๋อ คือเรียกว่าเราเห็นเบาๆอย่างเงี้ยแต่ว่าสามารถที่จะเป็นประโยชน์ที่ในการก่อสร้างแบบรองรับน้ำหนักเยอะๆได้เลย
ประโยชน์เขาเยอะครับ ในด้าน เกี่ยวกับเรื่องทางด้าน Civil Engineer ทางด้านโครงสร้างก็มีประโยชน์ แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการลอยน้ำ
อ๋อค่ะ
นะครับ อย่างช่วง น้ำท่วมหนักปี 54 นะครับดีผมก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้เป็นที่ปรึกษาให้ท่านผู้อำนวยการฝ่ายบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทยคุณอำนาจนะฮะก็เราก็ได้ออกแบบเอาโฟมเนี่ยไปสร้างเป็นแพน้ำใจเป็นแพใหญ่ๆทั้งขนน้ำไปช่วยคนขนสัตว์ออกจากพื้นที่บ้าง
ค่ะ อืม
หรือขนอาหารไปให้สัตว์
ค่ะ
ด้วยอะไรเนี่ยก็ถูกใช้พอใช้เสร็จแล้วก็เอามาเก็บที่โรงงานให้กาชาดแล้วก็ปีถัดมาน้ำท่วมภาคใต้ก็ทั้งปศุสัตว์ก็
ค่ะ
เห็นดีมาขอเอาไปช่วยสัตว์ด้วยอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็มีประโยชน์
ค่ะ
มากมายครับ แล้วเราก็ได้พัฒนา บ้านสู้ภัยน้ำท่วม จริงๆก่อนน้ำท่วมเนี่ยผมได้สร้างนวัตกรรมบ้านสู้ภัยน้ำท่วมทูลถวายสมเด็จพระเทพที่ขอนแก่นไว้หลังหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพูดในธุรกิจของเรื่องของโฟมเดี่ยวๆเนี่ยนะคะก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาไปจนเป็น
ครับ เป็นด้านการก่อสร้าง
อุปกรณ์ด้านการก่อสร้างได้เลย
ครับ ก็คือเนี่ยสำหรับพื้นดินรอบๆในกรุงเทพเนี่ยนะฮะและสมุทรปราการเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นดินจะ
ค่ะ ค่ะ
soft มากจะอ่อนมากเหมือนเป็นขี้เลนอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างอาคารสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
หลายวิศวกรหลาย ๆ ท่านก็ได้ออกแบบเอาโฟมเนี่ยนะฮะมาเป็นฐานรากนะฮะแทนการตอกเสาเข็ม
นี่คือ episode 1นะคะในเรื่องของโฟม แต่เสร็จแล้วจากโฟมเนี่ยค่ะสามารถที่จะมาพัฒนาเป็น
ครับ
วัสดุก่อสร้างนะคะที่สามารถที่จะเรียกว่าเป็นการสร้างบ้านสำเร็จรูปนะคะหรือการทำโรงงานสำเร็จรูปน็อกดาวน์ด้วยถอดได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ เราพบกันในตอนหน้านะคะ
ครับ